กระผมไอ้หนุ่มหน้ามนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีขอแนะนำวงดนตรีดีมีมาตรฐานสากลวงดนตรีลูกทุ่งตะวันทอง ระบบไฟแสงสีเสียงสุดอลังการงานสร้าง โฆษก ตลกนักร้องดนตรีประจำ
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง
ตัวแรงแต่ว่าจริงใจได้แฝงตัวใสๆแต่สตอเบอร์แล แอบแบ๊วแต่ภายนอกแต่ภายในยอดแย่
คิดยังไงเปิดประตูใจโชว์จริงจังและจริงโจก็โปรดบอกมาจะเอายังไงให้แน่สักคราเธอทำลอยหน้าแวบมาก็แวบไป
ทีมงานมีประสบการณ์ แสดงกันสดๆแดนเซอร์สาวสวยสุดเซ็กซี่ พร้อมเวทีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ไว้บริการรับจัดงานทั่วไป วงดนตรีลูกทุ่งตะวันทองยังจัดหาศิลปินดารานักร้องตลกวงสตริงวงเพื่อชีวิตที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
ไกล แสนไกลสุดโค้งขอบฟ้าไกล สุดตา
และเรายังมีรำวงย้อนยุคลิเกดังรำซิ่งเด็ด พร้อมไฟประดับงานไว้บริการท่านสนใจติดต่อ 0860018005 0866442626 ถ้าท่านรักความเป็นลูกทุ่งอย่าลืมวงดนตรีลูกทุ่งตะวันทองพร้อมทุกที่ทุกงานที่จะบริการรับใช้ท่านอย่าลืมลูกทุ่งตะวันทอง นี่พูดจากใจของผมไอ้หนุ่มหน้ามนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีนะ <laughs> จะบอกให้